วันสุดท้ายที่เธอควรรับฟัง ไม่ว่าวันไหนสักวันจะหาย เธอน่ะได้รู้และมีสิทธิ์เลือกไป ก่อนมันจะสายเธอเองต้องเข้าใจ หากเธอใช้เวลามากไป ความโหดร้ายจะทำให้ทุกข์และทนจนเธอเข้าใจผิด คิดไปเองในตัวเธอมีสิทธิ์อาจ แน่นอน หรืออาจไม่แน่นอน และหาก จะขอให้เธอลืมและ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ บีทีวีพาเที่ยววันนี้ครับพัตเตอร์พามาเที่ยวชิลๆแถวตำบลโป่งนะครับทางที่จะไปมอธรรมศาสตร์เราหรือว่าสนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับนั่นเอง ซึ่งที่นี่มีจุดเด่นก็คือมีวิวทิวทัศน์ที่ที่สวยงามตรงตรงณจุดนี้เขาเรียกว่าสวนพฤกษชาตินะครับเดี๋ยวเราจะไปพบพี่โอ๊ตกันว่าสวนนี้มีความสำคัญอย่างไรกับตระกูลพรประภาครับ ไป ตอนนี้นะครับเราเห็นพี่โอ๊ตยืนรอเราอยู่แล้วนะครับ สวัสดีครับ แล้วนี่ก็คือพี่โอ๊ตนะคะเป็นผู้จัดการดูแลในส่วนของตรงนี้ซึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ครับผม สวนพฤกษชาติครับผม
มีเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
มีเนื้อที่ประมาณ ห้า ไร่ครับผม
แล้วจัดไว้เพื่ออะไรครับ
เอ่อ สวนพฤกษชาติเนี่ย คือหลัก ๆ แล้วเนี่ยเป็นที่เก็บสุสานของตระกูลพรประภานะครับ
ที่เราเห็นเป็นศาลาศาลาต่างๆเนี่ยนะครับ
ใช่ ครับผม ก็คือศาลาแรกที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็เป็นศาลาที่เก็บศพของ
ครับ
เอ่อ ดอกเตอร์อุษา พรประภา แล้วก็ดอกเตอร์ถาวร พรประภา ซึ่งเป็นรุ่นคุณปู่ของผมเองครับผม
อืมการสร้างศาลานี้ก็คือเน้นตามหลักฮวงจุ้ยของชาวจีนเลย
ใช่ครับ ก็คือว่าถ้าเกิดมันเป็นภาพถ่ายทางอากาศเนี่ย จะเห็นแนวทิวสนด้านหน้านะครับก็คือว่ามันจะเป็นโค้งเป็นรูประฆัง
ครับ
แล้วก็ข้างหลังเป็นภูเขาด้านหน้าก็เป็นแม่น้ำ
ใช่เพราะว่าบางคนมีการทัศนี ทัศนจรผ่านก็อาจจะเห็นเอ้ยเป็นสวนกว้างเข้ามาถ่ายรูปได้ไหม
อ๋อ เข้ามาได้ครับผมใช่
เข้ามาได้เข้ามาถึงตรงนี้ได้เลยเหรอครับ
ได้ครับผม แต่ขอให้เคาเคารพสถานที่นิดหนึ่ง
ไม่ไม่
เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นที่เก็บสุสาน
อืม
แต่ว่าทางด้านหน้า ทางด้านนู้นครับ มันก็จะประกอบด้วย เอ่อ มีสวนรถไฟ
ครับ
สวนเครื่องบิน แล้วก็สวนหย่อมอันนั้นนะครับถ่ายรูปได้เต็มที่ตามสบายเลยครับ
แล้วทำไมตรงสระน้ำถึงเป็นรูปมังกรใหญ่ๆครับ
อันนี้เขาส่วนมากคนพื้นที่เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเอ่ออ่างมังกรที่เป็นมังกรเนี่ยก็คือว่าเอ่อคุณปู่เนี่ยเขาเกิดปีมังกรพอดีครับผมก็เลยเรียกอ่างมังกรแล้วก็ข้างในนั้นก็จะมีมังกรอยู่ในน้ำแล้วก็จะเห็นทางด้านนู้นเนี่ยจะเห็นนกอยู่สิบสามตัวก็เปรียบเสมือนลูกของท่านเพราะว่าลูกของคุณปู่มีสิบสามคนครับผม
อ๋อ อ๋อ ครับก็อย่างว่าคนเชื้อสายจีนนะก็จะมีลูกหลานเยอะ
ครับผม
ครับเดี๋ยวเราให้พี่โอ๊ตพาไปชมด้านใน
ได้ครับผมครับผม
ในศาลานี้กันดีกว่าครับ เราเข้ามาถึงในศาลาแล้ว
ครับผม
ศพ
ตรงนี้แหละ
ในร่างของท่านคืออยู่ตรงนี้จริงๆ
ร่างของท่านอยู่ในนี้จริงๆเลยครับผม
ก็คือทั้งของดรอุษาแล้วก็ของ ดรถาวร
ต้องครับผม
แล้วท่านเสียมานานหรือยังครับ
เอ่อสิบเอ็ดปีครับผม
สิบเอ็ดปีคือคุณปู่แล้วก็
คุณปู่เสียมาสิบเอ็ดปี ครับผมคุณย่านี่น่าจะประมาณสามสิบครับ ครับผม
อืม ก็จะทำพิธีอะไรรำลึก
ทุกปี
ทุกปีอยู่
ครับผม
ซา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  ซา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  magazine ที่เขาว่ามีบางอย่างที่เขาว่าต่างดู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  magazine ที่เห็นว่ามีรูปแบบของคนรุ่นใหม่มันสำคัญใช่ไหมพจนานุกรมแห่งความ hip ทำทำตามทิศทางเข้าไปให้ทางวันต้องเจอผู้คนที่คุ้นเคยไม่ว่าไปทางไหนก็เจอทุกคนที่มีลุคมาจากใน magazine ที่ดูเชคเมเกินหากเดินหนทางของ pop star ไม่ว่าทำอะไรก็ต้องคิดเอาแต่ความปริ้นไม่ไม่เคยคิดไม่ได้อยากฟิตเลย เซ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  magazine ที่เขาว่ามีบางอย่างที่เขาว่าต่างดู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  magazine ที่เห็นว่ามีรูปแบบของคนรุ่นใหม่มันสำคัญใช่ไหมว่าไอ้พจนานุกรมแห่งความ hip ทำทำตามทิศทางเข้าไปให้ทั้งวันต้องเจอผู้คนที่คุ้นเคยไม่ว่าไปทางไหนก็เจอทุกคนที่มีลุคมา
ครับพี่โอ๊ตในมุมของส่วนตรงนี้คือ
ครับอันเนี้ยโซนตรงนี้เนี่ยก็เป็นจำลองสยามกลการสามรุ่น
สามรุ่น
ครับผมอันนี้ก็คือร้านตั้งธงฮวดก็คือรุ่นแรกตั้งแต่สมัยคุณพ่อของคุณปู่ นะครับ สมัยยังอยู่โรงเรียนโอเดียนเป็นร้านขายของเก่า อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่สอง สยามกลการนะครับซึ่งปัจจุบันอันเนี้ยทุบทิ้งไปแล้ว
ครับ
ตอนนี้เป็นตึกสยามแอสยาม โรงแรมสยามแอสยาม
อืม
นะครับ แล้วอันนี้ก็ด้านหลังเนี่ยก็เป็นรุ่นรุ่นรุ่นปัจจุบันเป็นตึกสูง
ด้านหลังก็จะเป็นตึกสูง ของ รุ่นพ่อแล้ว
ใช่รุ่นคุณพ่อก็แล้ว แต่ว่าคุณปู่ก็ใฝ่ฝันไว้ว่าอยากได้ตึกสูงๆใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับ ก็ ทำครับผม
แล้วอย่างตรงนี้ครับพี่
อันนี้เป็นรถนิสสันคันแรกที่ประกอบขึ้นที่ประเทศไทยครับ คันนี้เลยประกอบคันแรก
อันนี้เลยใช่ไหมครับ
รุ่นแรกในประเทศไทย ครับผม อันนี้นะครับที่เอาไว้ติดต่อค้าขายของท่านคันแรกสมบัติชิ้นแรกเติบโตมาด้วยตัวนี้แหละ
พี่โอ๊ตในส่วนของนอกตัวอาคารนี้ก็จะเป็นที่จอดรถ
ใช่ อันนี้จะเป็นรถสะสมของเราของดัสสันกับนิสสัน ซึ่งเรา
ดัตสันเดี๋ยวก่อนดัตสันนี่แตกต่างกับนิสสันยังไงครับ
แต่ก่อนเนี่ยเป็นดัสสัน
อืม
แล้วปัจจุบันจะเป็นนิสสันที่เห็นอยู่
อ๋อ
คืออันเดียวกันนั่นแหละ เออแต่ตอนนี้เราก็พยายามเก็บเก็บกลับมาดัสสันรุ่นเก่าๆอะไรเงี้ยที่เราเคยผลิตขายอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็ก็เก็บไว้
ใช่ก็พยายามเก็บสะสมเข้ามาครับผม
ตอนนี้ก็มีตัวอย่างรถที่เก็บไว้ประมาณเกือบ
ยี่สิบกว่าคัน
ยี่สิบคัน
ครับผม
เปิดชมตลอดเลยมามาชมได้ตลอด
ได้ได้ชมได้ชมได้ครับผม
แล้วมันยังใช้การได้อยู่บ้างไหมครับ
บางคันครับเป็นบางคัน
บางคันเท่านั้นเพราะว่าตอนนี้อะไหล่ก็ไม่มีแล้ว
ใช่เป็นบางคันครับผม
นานมาก ซึ่งสภาพก็ยังเกือบ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบแปดสิบร้อยอะไรอย่างนี้
ยกเว้นเครื่อง
อื
<laughs> ครับผม
มดู ไม่หายเนาะ
ไม่หาย
โอเค <laughs>
ครับผม
เกลียดความรักที่ทำให้เราต้องเสียใจแต่ยังค้นยังคอยจะหามันเรื่อยไปเจ็บไม่จำทั้งทั้งที่รู้สุดท้ายที่รออยู่คืออะไร
เขาบอกรายละเอียดของรถแต่ละรุ่นด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าสงสัยว่าเออรถผลิตที่ละที่ไหนเมื่อไหร่ปีพศผลิตรุ่นอะไรนี่เขาบอกรายละเอียด ไว้ที่หน้ารถสามารถเดินชมได้ทุกคันครับ
เข้ามาทำให้ใจเจ็บช้ำไม่เข้าใจ
รถโบราณครับจะเป็นแบบนี้ ดัสสันดัสสัน
เกลียดความรักที่ทำให้เราต้องเสียใจแต่ยังค้นยังคอยจะหามันเรื่อยไปเจ็บไหม
ครับในส่วนที่เราได้ชมไปนั้นก็คือบรรยากาศในส่วนของ อ่างมังกรแล้วก็หอเกียรติภูมิของ
หอเกียรติภูมิ
นี่เลยท่าน
ครับผมดรถาวรพรภาครับผม
ดอกเตอร ใช่ครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากมาสัมผัสบรรยากาศด้วยตัวเองอยากรู้ประวัติของสยามกลการแล้วก็ ชีวิตประวัติชีวิตต่างๆ มีทั้งของสะสมมากมายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
ได้ครับผม ครับผม ยินดีครับผม
ก็สามารถมาชมได้ทุกวันใช่ไหมครับ
ครับผม ทุกวันครับไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง สี่โมงครึ่งครับผม
ครับ ถ้าเกิดว่ามาแล้วไม่เจอก็สามารถโทร
โทรหาพี่หยก
ได้ที่เบอร์นี่เลย
อ่า ครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด หนึ่งสามเจ็ด หกศูนย์เก้าหนึ่ง ครับผม
ติดต่อพี่หยก พี่หยกได้เลยครับ หรือว่าสงสัยอะไรก็พี่หยกก็จะคอยแนะนำได้ว่าตรงนี้เป็นมุมอะไรอะไรอย่างนี้ครับ
ได้ครับผม ครับผม
สำหรับเดี๋ยวเทปหน้าเราจะพาไปชมในส่วนของที่เขาจัดแสดงรถไฟ
ครับ
เครื่องบิน แล้วก็สามารถถ่ายรูปเวดดิ้งอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเราไปติดตามชมอาทิตย์หน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราสองคนเดินชมแถวนี้กันก่อน
ได้ครับผม ได้
ไปพี่ไป
ครับผม
ทั้งวันต้องเจอผู้คนที่คุ้นเคย ไม่ว่าไปทางไหนก็เจอทุกคนที่มีลุคมาจากใน magazine ที่ดูเช็ค